มาจ้า มาจ้า วันนี้ขายที่ดินนะคะ ที่ดินสวยๆ สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้นะคะเปิ้ลมาขายที่ดินหนึ่งแปลงนะคะ เนื้อที่ 114 ตารางวานะคะ ขายที่ราคาตารางวาละ 5,500 บาท เป็นที่ดินที่อยู่ในตำบลบางเก่าอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะ อยู่ใกล้กับหาดบางเกตเพียงแค่ 2 กิโลเมตรนะคะ ถนนหน้าที่ดินนี่กว้าง 6 เมตรนะคะ สำหรับไฟฟ้ามีแล้วนะ แต่ประปานี่กำลังอยู่ในช่วงของการสำรวจนะคะ จากประปานครหลวงนะคะ หน้ากว้างของที่ดิน 20 เมตร ลึกเข้าไป 23 เมตร โดยประมาณนะคะ ก็จะเป็นที่ดินที่มีวิวภูเขา เหมาะสำหรับคนที่ชอบอะไรที่มันเงียบๆอะค่ะ อยู่แบบเงียบๆนะคะ ก็ลองมาดูที่ดินแปลงนี้ได้นะคะ ขายไม่แพงนะคะ มีเพื่อนบ้านเป็นช่วงๆนะคะ สำหรับคนที่ชอบอะไรที่มันแบบเงียบๆอะค่ะ มาดูได้นะคะ อยู่แบบส่วนตัวส่วนตัวนะคะ เลี้ยงน้องหมงน้องหมาไปนะคะ หรือพี่ๆที่อยากเกษียณนะคะ ก็มาดูที่ดินแปลงนี้ได้นะคะ กำลังพอดีสร้างบ้านเลยค่ะ เหมาะสำหรับซื้อไว้เก็งกำไรก็ได้นะคะ หรือจะซื้อไว้ยามเกษียณแล้วจะมาอยู่ที่นี่ก็ได้นะคะ เดินไปชายหาดได้นะ 2 กิโลนี่ 2 กิโลเมตรนี่เดินไปชายหาดได้สำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายหรือขี่จักรยานปั่นจักรยานนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เปิ้ลก็ล่ำลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ